นิโกโล บาเรล่าดีลแลกตัวที่เต็มไปด้วยคำถามมากมายว่า Liverpool จะคุ้มค่าหรือไม่ Liverpool ต่อต่อสัญญาสี่แข้งช่วยล่าแชมป์ในครั้งนี้ แรมซี่เป็นเหตุหงอาจจะขายเนโก้สองทีมน้องใหม่รอสนอยู่นะ แรมซี่พร้อมสำหรับการเรียนรู้จากยอดแข้งอย่างทางเทรน
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว นิโกโล บาเรล่ากองกลางจอมแอสซิสต์จากทางทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลานที่ตอนนี้กำลังจะกลายเป็นเป้าหมายรายต่อไปของทางหงส์แดง Liverpool ที่จะเสริมความแข็งแกร่งแดนกลางในฤดูกาลหน้าให้แข็งแกร่งเข้าไปอีกแต่ประเด็นเรื่องนี้กลับไม่ใช่เรื่องความสามารถของแข้งรายนี้ที่กำลังเป็นที่ถกเถียงกันแต่กลับกลายเป็นเรื่องของเงื่อนไขในการย้ายทีมในครั้งนี้ของเจ้าตัวซะมากกว่าจากการรายงานที่ออกมาหงแดงเนี่ยมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะแนบนาบีเกต้าพ่วงเข้าไปในดีลครั้งนี้ด้วยฉะนั้นแล้วจะพาไปแถลงไขกับดีลนี้กันสักหน่อยว่าคุ้มค่าจริงหรือไม่และเหตุใดจึงต้องเป็นนาบีเกต้ากับการยื่นหมูยื่นแมวในครั้งนี้ โดยก่อนอื่นเลยเป็นทำความรู้จักกับนักเตะรายนี้สักหน่อยนะฮะก็คือนิโคโล เบเลล่านักเตะวัย ยี่สิบห้า ปีสร้างชื่อเสียงและก็เป็นที่รู้จักกันในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมากับทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานฐานะนักเตะยืมตัวจากทางกายารีโดยวิธีการเล่นที่โดดเด่นจนมีส่วนทำให้งูใหญ่คว้าแชมป์เซเรียอาในปี สองพันสิบเก้า แน่นอนว่าด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมย่อมนำมาสู่การย้ายทีมแบบถาวรและในการต่อมาผลงานเมื่อฤดูกาลที่แล้วลงเล่นไปทั้งสิ้น สี่สิบแปด นัดรวมทุกรายการยิงไปทั้งสิ้น สาม ประตูกับอีก สิบสาม แอสซิสต์น่าสนใจกว่านั้นก็คือการลงเล่นในลีกไปทั้งหมด สามสิบหก นัดไม่มีอาการบาดเจ็บหนักสถิติปะทะกันอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ครั้งต่อเกมผ่านบอลสำเร็จ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเกมและการจ่ายบอลสำเร็จอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อเกมนี่คือสถิติคร่าวๆเมื่อฤดูกาลที่แล้วของเจ้าตัวเมื่อเทียบกับทางนาบีเกต้าที่ตลอดทั้งฤดูกาลลงเล่นไปเพียงแค่ ยี่สิบสาม เกมจากทั้งหมด สามสิบแปด เกมในลีกก็น่าจะพอเห็นคำตอบลางๆกับดีลนี้แล้วใช่หรือไม่ซึ่งเหตุผลที่ทาง เอฟ เอส จี ต้องเสนอดีลนี้ขึ้นมาก็คงเป็นเพราะในตลาดนักเตะเวลานี้หงแดงใช้เงินไปกับนักเตะเกือบ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์สำหรับทางดาวินนูเยสกองหน้า แปดสิบห้า ล้านปอนด์คาวินแรมซี่แบ็คขวา หกจุดห้า ล้านปอนด์ฟาบิโอ คาเวนโยหน้าขวา เจ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์นั่นหมายความว่าในรายการนี้หงแดงก็น่าจะเหลืองบเสริมทีมตำแหน่งแดนกลางไม่มากมายนักแม้ว่ามีการรายรับจากการปล่อยซาดิโอมาเน่น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ล้านปอนด์รวมถึงนักเตะอีกหลายรายที่กำลังเป็นข่าวอาทิเช่นออกเล็กเชมเบอร์เรนกองกลาง Liverpool ทาโคบิมินามิโนะกองหน้าของทีมนาธาเนียลฟิลิปและก็เนโกวินเรียนซึ่งรายรับที่จะเข้ามานั้นยังไม่น่าจะถึงรายจ่ายที่เสียไป ฉะนั้นหนทางเดียวที่ได้นักเตะมาเสริมทีมก็คือดีลแลกตัวที่จะต้องไม่สูญเสียเปล่าและลดรายจ่ายของสโมสรในครั้งนี้ โดยแล้วทำไมต้องเป็นนาบีเกต้านี่คือคำตอบที่น่าจะไม่ยากเชื่อว่าสำหรับทางสาวกหงแดงทั้งหลายก็น่าจะตอบเป็นเสียงเดียวกันนั่นก็คืออาการบาดเจ็บเรื้อรังนับตั้งแต่ที่เจ้าตัวย้ายมายังแอนฟิลด์เมื่อฤดูกาล สองพันสิบแปด ลงเล่นไปเพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบหก เกมยิงได้ แปด ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์ในเกมพรีเมียร์ลีกยิ่งหากย้อนไปเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบ เจ้าตัวประสบปัญหาการบาดเจ็บทำให้ลงช่วยทีมได้เพียงแค่ สิบ เกมเท่านั้นนะแม้ว่าในฤดูกาลล่าสุดนั้นจะกลับมาเป็นตัวความหวังในการจบสกอร์จากระยะแถวสองได้ก็จริงแต่ด้วยสภาพร่างกายหากจะหาความฟิตและความคล่องตัวก็เริ่มจะหดหายไปด้วยเช่นเดียวกันอีกทั้งสัญญาที่แอนฟิลด์ก็เหมือนจะเหลือเพียงแค่ปีเดียวคงไม่มีเหตุผลอะไรที่จะใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดเท่ากับการแนบในสัญญานี้อีกแล้วว่าใช่ไหมและนิโกโล บาเรล่าคนนี้จะแทนที่นาบีเกต้าได้จริงหรือไม่นี่เป็นคำถามที่ตอบได้ยากพอสมควรแต่หากลองย้อนกลับไปดูผลงานในรายการที่งูใหญ่ยืมตัวมาใช้งานจนประสบความสำเร็จกับการคว้าแชมป์ภายใต้การคุมทีมของอันโตนิโอคอนเต้ที่เน้นเรื่องความแน่นอนในแดนกลางค่อยๆ control บอลไปข้างหน้าสลับกับการวางบอลยาวแสดงให้เห็นได้ว่าเจ้าตัวนั้นก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่เข้ากับวิธีการเล่นแบบนี้ซึ่งในฤดูกาลนั้นลงเล่นไปทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ เกมทำไปถึง สี่ แอสซิสต์อัตราการผ่านบอลสำเร็จอยู่ที่ แปดสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเกมที่น่าจะเป็นตัววัดความสำเร็จของเจ้าตัวได้อีกทางหนึ่งนะฮะซึ่งอีกทั้งการลงเล่นยังสม่ำเสมอไม่มีอาการบาดเจ็บหนักซึ่งต่างจากทางนาบีเกต้าจึงอยู่ที่ทางแข้ง Liverpool รายนี้จะได้ลูกประสบการณ์แต่ก็อย่าลืมนะว่าเรื่องเหล่านี้สามารถสร้างกันได้ตามช่วงอายุที่เติบโตไปของนักเตะด้วยเช่นเดียวกันในครั้งนี้ มาถึงเรื่องของตัวเลขที่หลายคนอยากจะรู้ว่าคุ้มค่าจริงไหมอินเตอร์มิลานได้ปักป้ายขายห้องเครื่องรายนี้ไว้ที่อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งนี่คือราคาที่หงแดงนั้นบวกนาบีเกต้าเข้าไปด้วยแล้วนั่นหมายความว่าราคาที่แท้จริงของมิดฟิลด์รายนี้อาจจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า ล้านปอนด์ก็เป็นได้เป็นการตอบโจทย์สิ่งที่ทางหงแดงต้องการลดเรื่องของค่าใช้จ่ายสำหรับการเสริมทัพในฤดูกาลนี้จริงอยู่ที่ตอนนี้หงแดงกลางจะยังมีทั้งเจมิเนอร์ เจแดนแฮนเดอร์สัน เจโก้ อันคันโตรา ฟาบินโญที่เป็นตัวหลักในการแผงเล่น สี่ สาม สาม นี่ยังไม่นับรวมไปถึงดาวรุ่งฮาวิเอเรียช เคอร์ติสโจน และก็ไทเลอร์เมอร์ตัน แต่ก็รู้กันดีนะว่า สาม รายหลังนี้ผลงานก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนักที่จะพอฝากความหวังไว้ได้ในตอนนี้ ฉะนั้นนี่เป็นตำแหน่งที่สำคัญอย่างยิ่งที่ต้องหานักเตะมาเสริมให้ได้ก่อน ก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดตัวลงไป มาถึงตรงนี้เหล่าสาวกหงส์แดงทั้งหลายก็น่าจะได้คำตอบในใจเรื่องนี้กันแล้วว่าคุ้มค่าหรือไม่หากเกิดดีลแลกตัวขึ้นมาจริงๆซึ่งหากถามความคิดเห็นแล้วมองมุมไหนหงแดงเนี่ยก็ได้ประโยชน์จากดีลนี้แบบไม่มีข้อกังขาใดๆเลยเพราะยังไงซะแข้งรายนี้สัญญาก็เหลือเพียงแค่ปีเดียวแถมฟอร์มการเล่นสภาพร่างกายก็ไม่ค่อยสู้ดีนักไม่ค่อยคุ้มค่าตัวที่ได้มาแม้แต่น้อยการยื่นหมูยื่นแมวแบบนี้ดีกว่าจะปล่อยให้นักเตะหมดสัญญาโดยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเชื่อว่าจอมเขี้ยวแบบทาง เอฟ เอส จี ไม่มีคำว่าเสียไปแบบเปล่าประโยชน์อย่างแน่นอน ก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปนะว่าเจอร์เก้นคล็อปจะได้นักเตะคู่ขวัญในแดนกลางมาเสริมทัพอีกหรือไม่ ในช่วงตลาดนักเตะที่กำลังจะคึกคักนี้ หรือจะยอมสู้ด้วยอาวุธที่มีในมือตอนนี้ กับสงครามที่จะเปิดฉากอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าต่อจากนี้ Liverpool เตรียมเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่สี่นักเตะหลักในช่วงซัมเมอร์นี้ หวังจะอยู่ยาวช่วยทีมลุ้นแชมป์นะ โดยเดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษระบุเลยว่าหลังจากที่ทางเจเกนคอปกุนซือหงแดงได้คุยกับทางจูเลียนวอร์ดผู้ในการการกีฬาคนใหม่ของสโมสร ได้ข้อสรุปว่าการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ค่อนข้างอยู่ตัวแล้ว จากนี้ไปต้องกลับมาโฟกัสที่การรั้งนักเตะชุดปัจจุบันให้อยู่กับทีมเพื่อจะล่าแชมป์ต่อ โดยตอนนี้มีแผนในการต่อสัญญาสี่แข้งหลักก็คือติโก้โชตา นาบีเกตา อาวีเอเรียส และก็โจโกเมส ซึ่งสามคนแรกนั้นน่าจะสำเร็จด้วยดีนะ แต่สำหรับโทเมสนั้นอาจจะต้องตกลงเพิ่มเติม เพราะคาดกันว่านักเตะน่าจะตอบรองขอลงสนามอย่างต่อเนื่อง เพื่อไปฟุตบอลโลกปลายปีนี้ แต่ตำแหน่งนี้คล็อปมักจะเลือกใช้เฟอร์จิลฟันไดและก็โจเอลมาจิฟมากกว่าขณะที่ทางอา Liverpool เอ็กโคสื่อท้องถิ่นยืนยันได้ว่าสโมสรไม่มีแผนที่จะดึงตัวจอร์จินี่ ไวนัลดุมกลับจากทางปารีสแซงต์แชร์แมงมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์แม้จะมีข่าวลือว่าเจ้าตัวนั้นไม่แฮปปี้กับการเล่นในฝรั่งเศสและหวังจะกลับอังกฤษก็ตามส่วนเนโกวินเรียนและก็อเล็กออกเล็กเชมเบอร์เลนบอร์ดหงแดงย้ำชัดนะว่าพวกเขาไม่มีแผนปล่อยยืมตัวหากจะย้ายต้องเป็นการซื้อขาดเท่านั้นซึ่งฟูแล่มก็กำลังพิจารณาในการดึงตัววินเรียนไปอีกครั้งหลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วยืมตัวไปเล่นและก็ทำผลงานได้ดีช่วยพาทีมเลื่อนชั้นรวมถึงเซาท์แฮมป์ตันฟอเรสต์และก็ พี เอส วี เดลี่เมลสื่อดังเมืองผู้ดีรายงานข่าวว่า Liverpool อาจขายเนโกวินเรียนแบ็กสารพัดประโยชน์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่เพิ่งได้ตัวคาวินแรมซี่เจ้าของรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมสกอตติชพรีเมียร์ชิพในฤดูกาลล่าสุดมาจากทางอาเบอร์ดีนซึ่งเป็นนักเตะหน้าใหม่รายที่สามในครั้งนี้ ทางที่ทางแรมซี่เองเล่นแบ็คขวาซึ่งทับกับตำแหน่งของเนโกโดยตรงนอกจากนั้นยังมีของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เป็นเจ้าของตำแหน่งตัวหลักอยู่แล้วขณะที่เจมิเนอร์และก็โจโกเมสก็สามารถโยกมาเล่นตำแหน่งนี้ได้ในกรณีฉุกเฉินทำให้ทาง Liverpool พิจารณาเรื่องการปล่อยดาวเตะทีมชาติเวลส์ออกจากทีมไปเพื่ออนาคตของตนเองที่จะได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้ ซึ่งล่าสุดนั้นฟูลแลมและก็นอตติงแฮมฟอเรสต์สองทีมน้องใหม่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สนใจจะคว้าตัวเนโก้ไปร่วมงานซึ่งค่าตัวนั้นอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ล้านปอนด์แต่ก็ต้องแย่งกับทางเซาท์แฮมป์ตันอีกหนึ่งทีมร่วมลีกและ พี เอส วี ไอโฮเฟนทีมดังจากทางเอเดดิวิชีลีกเนเธอร์แลนด์ที่มีการรายงานว่ายื่นข้อเสนอเข้ามาแล้วเช่นเดียวกันสำหรับทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ต้องการเนโก้ไปทดแทนดีเจสสเปนซ์ที่กลับสู่บิดเดิลสโบหลังหมดสัญญายืมตัวแต่ฟูลแลมอาจจะมีลุ้นได้ตัวดาวเตะ Liverpool มากกว่าหลังจากเคยร่วมงานกันในฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยสัญญายืมตัว หก เดือนอีกทั้งเคยขายฮาวิเอเรียชและก็ฟาบิโอคาเวนโชให้หงแดงแล้วด้วยจึงอาจจะใช้ความสัมพันธ์นี้ในการเจรจาก็เป็นได้นะ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกคนครับ